สวัสดีครับ นี่คือ presentation ของ Yok+Tae และนี่ก็คือหยกครับ หยกเป็นคนหาดใหญ่ มีพี่น้องสองคน และเป็นพี่คนโต จบม.ปลายจากโรงเรียนมวิทยานุสรณ์ปริญญาตรีจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ปัจจุบันเป็นหมอครับ ส่วนนี้ก็คือแต้ครับ แต้เนี่ยเป็นคนเมืองนนท์ เป็นน้องคนเล็กในพี่น้องทั้งหมดสองคน จบมัธยมจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ปริญญาตรีจากคณะทันตแพทยศาสตร์มหิดล ปัจจุบันกำลังศึกษาปริญญาโท อายุรศาสตร์ช่องปาก ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ หยกเนี่ยเป็นรุ่นน้องของแต้ หนึ่งถึงสอง ปีครับ มาเป็นแพทย์ใช้ทุนที่จังหวัดระนอง ปีสองจึงได้เจอกันที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
น่าจะต้องถอนนะ หรือไม่ก็รักษาราก โอเค งั้นวันนี้ถอนเลยนะ โอเคได้ครับ
เมื่อแรกเจอกับเธอก็ละ
อ้าเอาเอา
ดังต้อง
หมอไม่ฉีดยาชาผมเลย
เอาเออขอโทษครับขอโทษครับ
ก็เหมือนคนที่ถูก
โยกโยก
อ้าวว่า
เดี๋ยวเราฝากขนมไปให้พี่แต้หน่อยนะน่าจะอยู่คลินิกแหละเอาไปให้หน่อยนะ
โอเค อ๋อ โอเคโอเคได้ได้
เพ้อแต่เธอ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะเออพี่คะเออ ทราบไหมคะว่าโต๊ะพี่แต้อยู่ตรงไหนอะคะ
พี่แต้ก็ตัวเนี้ยน้อง
อ๋อพี่แต้เหรอคะ
<laughs> คนเนี้ยครับน้อง
อ๋อโอเคค่ะเออโทษค่ะมีมีเพื่อนฝากมาให้อะค่ะเพื่อนไปเที่ยวมาค่ะ
โอเค อืมขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณเพื่อนด้วยนะ
ค่ะโอเค
เฮ้ยน่ารักจังเลย
ทั้งสองคนก็เริ่มรู้จักกันมากขึ้น จากการที่ซื้อของฝากกันไปมาอยู่เรื่อยๆในกลุ่มหมอกันเองนี่แหละครับ จนมีวันหนึ่งที่ทำให้ทั้งสองคนได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเข้าไปอีก ก็คือวันที่เพื่อนๆกลุ่มหมอเนี่ยนัดกันรวมตัวกันไปดูหนังครับ จากนั้นแต้เองก็เห็นหยกเดินอยู่ เป็นวันที่หยกเนี่ยเหนื่อยมากๆครับ ก็เลยบอกเพื่อนๆ และก็ชวนกันไปดูหนังด้วยกันทั้งหมดเลยครับ
อืมไม่อยู่เลย
เอ้า นั่น
อืม
หยกไหมอ่ะ
แวะแวะจอดจอดหน่อย
เออชวนเพื่อนไปนะโอเค
มีเพื่อนชวนหยกไป
โอเค
โยกไปดูหนังกันไหม
อ๋อเออเออเออได้ได้เออดีโอเคเออไปไป
ฮัลโหล
การไปดูหนังกันในครั้งนั้นทำให้ทั้งสองคนสนิทกันมากขึ้น เริ่มรู้จักตัวตนของกันและกันมากขึ้น ผ่านไปประมาณ สอง เดือน ด้วยความสามารถของหยกที่ทำงานเก่งและมีประสบการณ์ทำให้ได้ขึ้นเป็นผอ.โรงพยาบาลครับ
สวัสดีค่ะพี่แต้เออหนูหยกนะคะ
อืมอืม
เออเขาให้หนูเป็นผออะพี่
เออจริงดิ เออยินดีด้วย ก็ดีก็ดีหนูเก่งอยู่แล้ว อืมสู้ๆนะ
ทีเนี้ยเขาให้หารองผอด้วยอะค่ะพี่ คือหนูอะ
อ่า
ดูทั้งหมดแล้ว
ช้าช้าช้าเข้าดิเข้าให้ไวให้ไวโอ้ตาย
หนูว่าพี่ work สุดอ่ะ
เอาเอาจริงดิ น้องว่าเราจะรอดใช่ไหม
ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ก็ลองดูก่อนละกันพี่
โอเคโอเค
สู้ๆพี่
วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ทั้งสองคนก็ได้ทำงานร่วมกันบ่อยๆ จนได้เรียนรู้นิสัยใจคอกันเป็นอย่างดี คอยช่วยเหลือกัน ปรึกษากันและกัน เลิกงานก็แชทคุยกันไลน์คุยกันบ่อยๆ จนในที่สุดในวันลอยกระทง แต่กับหยกเองก็ได้ไปลอยกระทงณแม่น้ำแห่งหนึ่ง วันนั้นแต่ก็เลยขอหยกเป็นแฟนครับ
อากาศดีมากเลยเนาะแบบ เย็นแล้วก็ แดดกำลังดีหนูว่าไหม
ใช่หนูชอบมากเลยอ่ะสวยจัง
เออ หนูเคยฟังเพลงนี้ไหม ขอมือหน่อยได้ไหมอากาศหนาวหนาวไม่ชอบเลยขอมือหน่อยอย่าใช้ไหมจนฉันนั้นต้องเสียใจ
ขอแค่ได้ไออุ่นจากเธอได้ไหม บอกความรู้สึกข้างในก่อนหน้าหนาวครั้งนี้จะผ่านไป ขอมือหน่อยได้ไหมอากาศหนาวหนาวไม่ชอบเลยขอมือหน่อยอย่าใช้ไหมจนฉันนั้นต้องเสียใจขอแค่ได้ไออุ่นจากเธอ
โยกก็ วาเลนไทน์ปีเนี้ยพี่ก็ หมดงบแล้ว วันนี้เอาเป็น การ์ดไปแล้วกัน
อืม
แต่มีความหมายนะ
เฮ้ย
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ดวงหทัยพี่นี้มีน้องรัก สุดจะหักห้ามใจให้ไหลหลง ดั่งนภายามอาทิตย์อัสดง ออนอนงดงรองน้องแก้วตาหุยแต่งได้ยังไงเนี่ย อืมขอบคุณค่ะ
นอกจากเรื่องของหน้าที่การงานที่ต้องจัดการแล้ว ทั้งสองคนก็ยังต้องช่วยกันทำงานตอนที่โควิดเริ่มเข้ามาใหม่ๆอีกด้วย แต่ไม่ว่าอุปสรรคจะเข้ามามากมายแค่ไหน ทั้งสองคนก็ไม่เคยที่จะปล่อยมือกัน
ฉันก็ยอม ฉันก็ยอม